สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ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 
วันนี้
วันนี้ นี่
เราจะมา
มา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 
เล่นเกมกัน
เกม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 
ในวันนี้นะครับเกมที่เราจะเล่นนะครับผมจะเป็นเกมที่เราต้องมาถ่ายบุคคลข้างหน้านะครับ
มันชื่อเกมว่าอะไรนะ Who is it เราเห็นกันมาใน
มัน
TikTok ก็คือคนหนึ่งจะต้องหยิบการ์ดจากกองขึ้นมา
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็วางตรงนี้
วางตรงนี้
อ่า
โอเค
แล้วคุณก็จะต้องทายให้ถูก
โห
ว่าไอ้นี้คือใคร
ใช่
ทายได้แค่ฝั่งละห้าครั้ง
อ๋อนี่ไงมันมีตัวเลขบอกอยู่
เออ ทายได้ฝั่งละห้าครั้ง
เออ
ถ้าเกิดว่าใครที่ตอบผิดหรือ
ยังไม่ถูก
ต้องกิน
นี่ผงกาแฟเราจะกินกันเป็นช้อนชาแล้วก็กินน้ำเปล่าตามแล้วก็อมแล้วก็กลั้วแล้วก็ค่อยกลืนแล้วก็บอกว่ารสชาติมันเป็นยังไง
โอเค
ใครคิดวะเนี่ย
หยิบเลยนะ
ได้โอเคผมได้แล้วเอายิงชุบชุบ
อ่า
อ่าผมแพ้คุณเริ่มก่อนคุณชนะ
ผมสีเหลืองใช่ไหม
ไม่ใช่ ใส่หมวกใช่ไหม
ไม่
ไม่ใส่หมวกโอ้โหตัดได้เยอะมาก
ใส่แว่นไหม
ใส่
เฮ้ย
เหี้ย
ใส่แว่น
เฮ้ยยิ่ไหวแล้ว
ตัดดีครับ ตัดดีครับ ตัดดีครับตัดดีครับตัดดีครับ
โอ้โห
ตัดดีครับ
โอ้โห
ตัดดีครับ
มันถามคำถามโคตรขี้โกงอ่ะ ผมสีเหลืองทองใช่ไหม
เหลืองทองเหรอ ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค
เอาแล้วไม่ใช่
อ่ะ
เป็นผู้ชายใช่ไหม
ใช่
ใช่เหรอ
เออเป็นผู้ชาย
แพ้แล้วมั้งเนี่ย
ของคุณเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ไม่ใช่
เป็นผู้ชายโอเคเอาหญิงออกหญิงแป๊บนึงนะบางตัวก็หน้าเหมือนผู้ชายว่ะ หญิงแก่อะไรอย่างเงี้ย
ผมสีส้มใช่ไหม
ใช่
ใช่เหรอ
เออ
เอาอ่ะ เหลืออยู่สองการ์ด
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ อซูมกินเลย
เออ เอาเพราะมันเอาเพราะมันใช่เหรอ
ซูมกินเลยดีกว่า หรือคุณอาจจะตอบเลย
ตาใครอะ
ตามมึง
โอ้โหให้กูเสี่ยงเลยเหรอ
เอาก็คือกูมีสิทธิชนะสูงนะ
อืม อืมผมสีน้ำตาลใช่ไหม
น้ำตาลปะวะใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่สีน้ำตาลตาล
เฮ้ยมันมีน้ำตาลเข้มกับน้ำตาลอ่อนด้วยนะ
เอาคำถามคุณต้อง specific ดิต้องเจาะจง
อ้
เออ
<laughs> คุณต้องเจาะจง
าวอย่างนี้ยังไงอ่ะ
เออ ใส่แว่นอันใส่แว่นใช่ไหม
ยังไงอ่ะ เฮ้ยมึงได้เหรอถามสองครั้งได้เหรอ ไม่ได้ดิตาผมดิ
ก็ผมน้ำตาลน่ะก็มันมัน
ก็ไม่ใช่ผมน้ำตาลไงคุณก็ต้องไอ้นี่ไงใส่หมวกใช่ไหม
ไม่ใส่
ผมตอบได้แล้วอ่ะตอบได้เลยไหม
อ่า
ลิชาร์ด
โอ้โหไอ้เหี้ยเป๊ะไอ้สัส ดิฉันคนนี้ เรียบ
เรียบร้อย
คนนี้นี่เอง
ร้อยโอ้โหดวงกุดอะเกม
คุณซูมเป็นฝ่ายแพ้ครับ
นี่ผมได้
แพ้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 
คุณแฟร์เป็นฝ่ายชนะ
คุณลองทายคุณลองทายดิผมได้อะไร
อันนี้ผม ดิชาร์จคุณได้เมล
ถูก
คนทำโทษหนึ่งช้อน
เดี๋ยวต้องตักให้ดีกว่า
ไอ้กินที่แดกขี้อะไรเยอะเดี๋ยวนอนไม่
อะไรทีมงานตักให้
เออทีมงานตักให้เออทีมงานตักให้
หลับ เดี๋ยวนอนไม่หลับโอ้แขนส่วนตัวโอ้
ช้อนครับ
โอวัลตินได้ไหมวันหลังอะวันหลังโอวัลตินได้ไหมไมโลได้ไหม
เคี้ยวด้วยไหนแลบลิ้นนี้แลบลิ้น
อ่ะไม่ไหว อ่ะใครมาเล่นมาเล่นเลยไม่ไหวยอมแพ้อ่า
อีกสักตาอีกสักตา
ไอ้สัส
เป็นผู้หญิงใช่ไหม
ไม่ใช่ เป็นผู้หญิงใช่ไหม
ไม่ใช่ มีผมโทนสีน้ำตาลไหม
ไม่มี <laughs> ผมทอง ผมบลอนด์ทองใช่ไหม
ใช่
อ่า <laughs> ไอ้สัส
โอ้โห
ไอ้สัส
เหี้ย
หายเป็นแถบ
ไปเยอะจังวะ
หายเป็นแถบ
อายุประมาณแบบว่าเป็นแบบเหมือนคุณย่าไหม
ใช่
ขอตอบเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
มีแกน
ไม่ใช่
อ่าเฉลยต้องดึงออกมา
ไม่ใช่ครับผิดครับ
อะไรอะไรอ๋อ
อ่า
รู้เลยไหม
ฮะ
รู้เลยไหม
อ่าว่า
ตัวเดียวกันเหรอ
กูกูเอาผู้ชายลงหมดเลย
อ้าว อ๋อ
เอ้า
กูเบลอ
อ้าวเรียบร้อยแดกครับแดกแดกฟรี
กูเลย
มันก็คุณต้องเพิ่มคาเฟอีนเข้าไปในเลือดแล้วแหละ
เออจะจะได้ตื่นตัวคุณเบอร์ใช่ปะล่ะคุณเบอร์อ่าจะได้ตื่นตัว
เออ แต่แบบนี้ก็ชอบใช่ไหมครับ
เออชอบแล้วคุณชอบกินกาแฟไหมอ่ะของผมอ่ะ อืมอารมณ์
ขอแบบหน้าอารมณ์
อารมณ์จ๊อก
ละลื่นหน่อยแบบอร่อยมาก
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวจะอ้วกเดี๋ยว
อ่าอารมณ์โอ้โหมันกินได้ไงวะ
อร่อยสุด
เฮ้ยมันไม่กินน้ำด้วยอะอี
หวานใช่ไหมครับ
คัดดิ
<laughs>
อ่า
ผู้ชายใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ ผมสีส้มใช่ไหม
เออแต่มันจะได้แบบเดาง่ายนะเดาง่าย
ผมสีส้มใช่ไหม ใช่
อ่า
ไอสัตว์เอ้ยแม่งมาที่สีผมก่อนเลย
โอ้โห โอ้โห
ใส่หมวกใช่ไหม
ไม่ใช่
อ่า
ไอสัตว์เอ้ย ไม่เป็นไรก็ยังเยอะอยู่ดี
โอ้
ตอนไหนคนที่สาม
ผู้หญิงใช่ไหม
เออตามอะไรกันละ
ไม่ใช่ <laughs> ผมสีบอลทองใช่ไหม
ไม่ใช่
อ่า
ตอบได้เลย
โอ้
ไอเชี่ย
ปะ ตอบได้เลยปะ
อ่า
ทำไมเขาหมดแล้วอ่ะ
ตอบก็ตอบคือ
เอมมี่
ไม่ใช่
เอเอ็มฮะใช่เหรออ้าวมึงเฉลยเลยกูโดนแล้วเนี่ย
ตัดผิดอ้าวคนละคน
ลูซี่
เอาไอ้สัตว์เอ้ย
กันเอาตัวเลือกผิด
แล้วคุณไปทำไมตัดไปถือตัวนั้นได้อ่ะ
เรียบร้อย ตัดรีบจัด
ก็มึงผู้หญิงผู้ชาย
เออหน้าเหมือนผู้ชายเปล่าเนี่ยอันนี้เป็นผู้หญิง
ผู้หญิง
อ้าวกูก็เหลือแต่ผู้หญิงไว้เรียนเลยเนี่ย
ผู้หญิง เรียบร้อย
ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้สัตว์กระบอก
เท่าๆกันทุกคน
ไม่ต้องโกยหมดก็ได้นะไอ้เหี้ยเหลือใส่กระบอกกลับก็ได้
เป็นไงคนน้องแพ้
อ่ามามามา
อืม
แต่จริงๆผมว่าผมก็กลับไม่กินอยู่แล้วแหละ
อืม มาขอยิงฉุบผู้หญิงใช่ไหม
ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่ผู้หญิง
ใส่แว่นใช่ไหม
ไม่ใส่ ไม่ใส่แว่นใช่ไหม
ใช่
ไม่ใส่แว่นก็เอาแว่นล โอเค
เป็นคนแก่ใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นคนแก่มีอายุเอ้าเฮียเผลอบอกไปปะเนี่ยก็เป็นคนแก่มีอายุก็เหมือนกันฮะ
มีขยายความ ดัดฟันไหม
ดัดฟันไม่มีไม่มีไอ้บ้าผมสีส้มใช่ไหม
ไม่มี ไม่ใช่ผู้หญิงใช่ไหม
ไม่ใช่
ตัดยากเลยครับ
ใส่หมวกใช่ไหม
ใช่
อี อ้าวเหลือสองตัวเลือก
ตอบเลยเปล่าตอบเลยเปล่าตอบเลยเปล่า
ตาบอมอ่ะ
เนี่ยรู้สึกใจเต้นตึกตักตึกตักตึกตักตึก
เออ ลุ้นน่ะลุ้นน่ะ
ไม่กินกาแฟ
ตาสีฟ้าใช่ไหม
เอ้ยคำถาม
เอ้ยเหี้ยใช่
เอ้ย
จิ๋วายแล้วอย่าบอกนะว่าตัดออกกี่ตัว โห
กูก็เฮียตัดได้สองตัว
โอ้ตกใจมันหลอกอะ
รอบสุดท้ายนะฮะ รอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายแล้วว่ะตอนเนี้ยมันมีอยู่สองสี สีส้มหรือสีเหลือง <laughs> ใช่ไหมผมสีส้มหรือสีเหลือง
ตอบเลยเปล่า
อ่ะ สีเหลืองใส่หมวก หนวดสีเหลืองใส่หมวกสีแดง
ชื่อ
โทมัส
ถูกต้อง
ไอ้เหี้ยเดาถูก ตอนแรกนี่มันเหลือปีเตอร์กับโทมัสเท่ากันทุกคนเลย
เออ
เออเท่ากัน
แบ่งมาพอดี โอ้ย
มึงขับรถไม่ง่วงอ่ะไปหาสาวต่อได้คืนนี้แบบดีจัดอ่ะ <laughs> กินน้ำตามได้นะ
นี่ฉันอยู่ที่ไหนนี่
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด
จับสคริปต์
subscribe อ่า subscribe ด้วยนะ
ทุย
Subscribe
ตัดตะไคร้
ตัดทุย
Subscribe
ซับตะไคร้อย่าลืม
Christ
กด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปแล้วฝากติดตามรายการพวกเราด้วย